มัด
ทำไม
มันจะมัดยังไง
แบบเพื่อนแบบพี่พูดมัชชาแบบมัช แบบมัช มัชชา อาจจะพูดแบบมัชอะไรเงี้ยได้มัช
มาช้าแล้วกันโอเคนะแค่มาช้ากันนะคะ
พี่พูดมัดก็ได้ไม่อยากให้พี่มัด
เอาไหม มัด
ได้นี่แหละ3 2 1เดี๋ยวพี่3 2 1
มัด
อะไรนะ มัชชาไปก่อนนะคะ มัชชาไปก่อนนะพี่คะ
มาช้า ไปไหนนะมาช้ามาช้ามา พูดว่าอะไรนะ
มัชชามัชชาแบบ ว่าแบบเหมือนหาคนไม่เจออะ เริ่มอัดแล้วนะ
อะไร
อัดแล้ว
มัชชา อยู่ตรงไหนอะ คิดเองเหรอ ยังไม่ได้ยังไง
ใช่ไงบอกมันตัดไปก่อน
อ๋อเจ้าเป็นใครโอเคนี่ถึงนี่แล้ว
ใช่
เอาไหม
พี่พูดเลยมันไปตัดต่อเอา
อ๋อ เจ้าเป็นใคร
ข้าคือชลธีนามของข้ามีความหมายว่าทะเลที่นี่คือที่ใดกัน
มันคือ
บ่อจันทรา
ฮะ บ่อจันทรา ที่นี่คือบ่อจันทราจ้ะ
แล้ว พระอาทิตย์
ประ
แล้ว แบบ พี่ก็ตกใจอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ตกใจอ่ะ
ตกใจว่าแบบเฮ้ยไปทำงานได้ไง
ใช่
มันจำกัดผู้นั่งเท่านั้น ข้าก็มิสามารถไปนั่งบัลลังก์ของน้องสาวได้ และน้องสาวก็มิสามารถมานั่งบัลลังก์ของข้าได้
น้องสาวนั่งได้ดิ
และแต่ว่าน้องสาวสามารถนั่งบัลลังก์ของข้าได้ เพราะว่าน้องสาวข้าคือ
พระธิดาสูงสุด
เพราะว่าน้องสาวข้าคือพระธิดาสูงสุด
พระอาทิตย์ตกน้ำก็เริ่มเย็น พระอาทิตย์ตก มีแค่เราสองที่เปล่งประกาย
ใครเปล่งประกายนะ ดูตัวพี่ดิ ดูตัวพี่เปล่งประกาย แทบไม่เห็นหน้าแล้วตัวเปล่งประกาย เอามายังไงนะ เปล่งประกาย ข้ามไม่ข้าม พี่บอกว่า บรรยากาศแบบนี้ช่างหวานยิ่งนะแล้วก็แบบหันหน้าหากันนะโอเคปะ
แต่อย่าพึ่งนะไม่เห็นพระจันทร์มันคิดอะไรได้ไปยัง
แป๊บนึงพี่ขอหัน โอเค ฮะ ช่างเปล่งประกาย อะไรเอามาเปล่งดูหน้าฉันก่อนแล้วดูหน้าฉันทีเปล่งเรื่องฉัน
จะเริ่มอ่านแล้วนะ จะมีเขาพูดก่อนดวงจันทร์หาย ดวงจันทร์ มีเพียงหนึ่งดวง เหมือนกับดวงใจของเรา ที่มีดวงเดียว
บรรยากาศแบบนี้ ช่างหวานยิ่งนัก
แน่นอนขอรับ กิฟนี่ อีกแล้วหรือขอรับ
ข้าชอบเป็นกิฟที่น้องสาวให้มา
ท่านชอบใส่
อย่าหัวเราะ อย่า
ฉัน อะไร มันคำชุดเนี้ย หยุดไม่ได้ พระจันทร์ พระจันทร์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  กิฟนี่ ท่านชอบใส่ตั้งแต่กำเนิดแล้ว แล้วน้องสาวท่าน จะให้ได้มาได้เช่น จะให้ได้เช่นไรท่านไม่เชื่อหรือว่ากิฟนี้ท่านได้แต่ กำเนิดมาจากอกของแม่
กำเนิดมาจากอก เราเกิดมาจากอกแม่เหรอ เราเกิดมาจากอกของแม่ ข้าไปละ อกแม่อะไรล่ะเจ้าหน้าที่
มาเรา นี่ตัวนี้ใส่รู้ว่าเราไม่ควรทายตอนเราอยู่ด้วยกัน
อกแม่ คิดได้ไงอะอกแม่
นี่ก็ลุงสางแล้วลุงสาง ตกก็ลุงสางเย่เช้าก็ลุงสาง นี่ก็ตะวัน เราไป โอ้ยตกน้ำ
สมมติว่าเราแบบจะแบบกันแต่ว่าแบบ จะแบบพี่แบบไม่ได้น้องสาวข้าไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ
โอเค แป๊บ
หรือว่าเราต้องเป็นนางเงือกก่อนแล้วก็มาหรือว่าเป็นคนว้าย
แปลว่าเป็นคนง่ายกว่าเป็นเงือกหางโด่อะ
ไม่แบบว่านอนนอนแล้วก็แบบ เอาหน้าจุ่มกันอะ
อ๋อ
แบบเอ้ยไม่ได้แต่ว่ามันก็แปลกๆนะ
ไม่เอา
ก็เป็นคนเนี่ยแหละ
มันคิดลึกดิ
โอเคโอเค
โอเคเราจะนอนยังไงอะ
นอนยังไงคือเราต้องนอนเดี๋ยว
อ้าวยังเวลาโดนทับ
คิดลึกกว่าพี่อีกไอ้เด็กน้อย พี่แบบว่าแค่เอาหน้าใกล้ๆกันวิ่งนอนทับเลยเหรอโอ้โหหนักกว่าพี่อีกมิ้นบอกว่าพี่คิดลึกมิ้นอะไรคิดลึกกว่าพี่อีกแล้วนอนทับกันทำไม น่าเกลียดอ่ะ
นี่มันนอนทับ
นอนทับทำไม แล้วไงต่อ
แบบเราจะ กัน
ก็พี่ก็พูดอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
แล้ว 3 2 1
ไป เอาทำไมตัวพี่กระโดด จะพูดอะไรนะ
อ๋อเขาบอกว่าปะการังทำไมมันเป็นอย่างเยี่ยงนี้เหรอครับ
มันเป็นปะการังธรรมชาติที่เมืองมืด
ไม่ใช่พี่ไม่ยังไม่ดีมือมืดคือ
อ้าว เอา
แบบ
ไม่ใช่ที่เมืองพวกพี่
ตอนนั้นไงไปที่ลิสยาปล่อยสารพิษอะ
อ๋อ เอายัง
พี่ก็ไม่รู้เรื่องลิสยาไงพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
อ๋อ เออข้าก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ
อ๋อนี่ พี่รู้เลยว่าพี่โดนจับตัวไป <laughs> พี่รู้เลยว่านี่คือแบบ
คืออะไรนะ
สารพิษปนเปื้อนเพราะว่าพี่โดนจับตัวไปลืมไป
อ๋อ โอเค โอเคหนึ่งสองสาม อ๋อก็ที่มัสยามาทำไว้นะ
ลิส
<laughs> อ๋อก็ที่ริษยามาทำไว้นะสิ ปล่อยสารพิษที่ทะเลของข้า <laughs> ปล่อยสารพิษที่เมืองของข้า จนพังไปหมดแล้ว
มึงอันดาจันตานี่ปัญหาเยอะเสียจริง
เขาเรียกว่าไง ถ้า <laughs> คือแบบถ้าสมมติว่าเรานั่งอ่ะ เราอาจจะไอเนี่ยได้อ่ะ
กระเด็น
<laughs> คือพูดไงดีอ่ะ คือมันเป็นกฎไหม
ว่าอะไรนะ
กฎว่าแบบ ว่า แบบนี้ เป็นว่าถ้าสมมติว่าเรานั่ง เราอาจจะต้องอยู่ในเมืองมืด <coughs>
อ๋อ
อุ๊ยเอ้า ฉันยังไม่ได้กระโดดเลย เอาพี่นั่งไม่ได้อะ
อ๋อมันนั่งไม่ได้เหรอโอเค จริงๆลืม
โอเคสมจริง
แต่ว่ามันต้องมีฉากสลาใส่นั่งด้วยปะเนี่ย <laughs> อยากแคปหน้าจอ เหมือนทำแบบ ผมไม่เห็นแบบเป็นแบบนี้พี่ <laughs> เหมือนโดนแบบประหารชีวิตพี่เก็บไปถ่ายฉากนะพี่ ฉากใหม่พี่นุ้นขอถ่ายด้วย
จากอะไรอะ
ฉากแบบว่าโดนขังอะเข้าใจปะโดนแบบขังอะขังไว้เนี่ย โอเคพี่ฉากโดนขัง
ก็ถูกกับตัวอะไรเงี้ย
แล้ว ใช่ แบบ กายกรรม <laughs> พี่ก็ต้องโดนจับตัวอีกแล้ว คือว่าพี่โดนจับตัวอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็แบบ มาชาก็มาช่วย
เฮ้ย
ฮะ
แล้วดูเงาพี่ดิขาเดะ
พี่ขอถ่ายพี่แป๊บนึงนะ บ้าครั้งยิ่งใหญ่ เดิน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 
ต้องระหว่างถ่ายละครดึงดึง ดึงดึงเจ้าหน้าที่ตามข้ามาดึงดึง
เป็นฮีโร่อะ นอน
ไปเรื่อยๆแล้ว
เอาหายแล้ว โอเค
หยุดคลิปยังอ่ะ
ยัง
ดิ